สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวพาไป กับพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ สาวแพรวย่างขึ้นโคกมา สาวแพรวก็ได้แล้วสองดอกค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มากับบ่าวอีทล่ะค่ะ พุ้นนะคะ อยู่ข้างหลังค่ะ บ่าวอีท ไปจ้า ไปลุ้นนำกันนะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้หน่อยหรือได้หลายเนาะค่ะ มาลุ้นซอยกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ไปจ้า ก็มาปล่อยแล้วนะคะ มาสาวแพรวเก็บขึ้นมานับนั่นก็มีค่ะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นี่จ้ะไข่หนึ่ง มีสองไข่สองดอกนะคะ ไปจ้า ไปลุ้นหาต่อนำกันอีกนะคะพี่น้อง มาพ้ออีกค่ะ สองไข่ ไข่เห็ดละโงกขาวเนาะพี่น้องเนี่ย ตาก็หกหกเลยค่ะ ไปค่ะ ลุ้นนำกันอีก พี่น้อง เพื่อมาก่อนแล้วค่ะ นี่จ้ะ อีกหลายดอกเลยค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นี่แต่ว่ามันอยากโซแล้วค่ะดอก เฮาก็เบานะคะ มันเถา โอ้ นี่เลยค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะหาต่อนำกันอีกเนาะ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งค่ะ ไปค่ะ ลุ้นต่ออีก มาพ้อเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง ทีแรกย่างกายแล้วค่ะ ก็นึกว่าบ่แม่น หันกลับมา คันแม่นเห็ดละโงก มันหนีนำขอนไม้แล้วก็ใบตองนะคะ สาวแพรวเคลียร์ใบตองออกแล้ว ค่ะพี่น้อง ไปจ้า เฮาไปลุ้นนำกันอีกนะคะ เห็ดละโงกบานค่ะ เห็ดนาแล นาแลพี่น้องเอ้ย อิหยังกะมันก็บ่รู้ มันถืกฝนแล้วค่ะ เนี่ย ดอกหนึ่ง เปื่อยเถาเลย ถืกฝน ดอกน้อยๆ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกบานนะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ มาพ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดละโงกเหลืองค่ะ ดอกบานๆ เลยพี่น้อง เนี่ย มาเบิ่งนี่สาวนับสาวแพรวพี่ พี่ค่ะ ดอกนี่สาวแพรวเตะ สาวแพรวบ่เห็น นี่ค่ะ สาวแพรวเตะมันเนาะ สาวแพรวก็บ่เห็นเลย บานเบิดเลยค่ะ บ่ได้มาหามันหลาย ไปแต่โคกอื่น โคกเจ้าของบ่ได้มา ไปค่ะ เจออีกแล้ว เห็ดนาแลพี่น้อง ขี้ตมนะคะ เต็มน้ำเลยเนี่ย อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ไปค่ะ เธออยู่ตามลำพังค่ะ อยู่ตามลำพังคนเดียว ดอกเดียว เงือดหลาย ค่ะ ดอกงามๆ เลย บานงามๆ นะพี่น้องเนาะ พ้อแต่เห็ดบานแล้วค่ะมื้อเนี่ย ไปค่ะ พ้อเห็ดนาแลดอกนี้พี่น้อง แต่สิเอาได้บ่น้อค่ะเนี่ย โอ้ ดอกมันแข็งดีอยู่ค่ะ แค่ว่ามันเห็นมันงามซื่อๆ เอาได้อยู่จ้าเนี่ย เห็นบ่ โอ้ เอาใส่ใส่นอมาดอกใหญ่แท้ ไปค่ะ พี่น้อง สาวแพรวมาพ้อเห็ดละโงกเหลืองค่ะ แต่บานเบิด เป็นตาเสียดายสินะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ ดอกงามงาม บานเบิดเลยเนาะพี่น้อง ถ้ามาเมื่อวานก็สิพอดีแล้วค่ะ ดอกนี้มันล้ม มันดอกใหญ่หลายพี่น้อง ส่ำหน้าสาวแพรวพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย หัก เนี่ย ดอกนี่ ขามันเฮาก็เอานะพี่น้อง ขามันเนี่ย อย่างแซ่บเลยค่ะ ลัดวิดวิดวิด โอ้ย มุน เอาดอกนี้ใส่ก่อนเนาะ ใส่ใส่เนาะ ค่ะ พี่น้องเฮาไปหานำกันอีกบ่เนี่ย เห็ดกอดอกงามๆ เลยค่ะ ดอกงามๆ พี่น้อง แต่อยู่ดอกเดียวค่ะ เอาจ้า เห็ดละโงกขาวพี่น้อง เห็ดละโงกขาวบานๆ จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกขาวนะคะ มีแต่ขี้ดินพี่น้องเอ้ย ไปจ้า เห็ดนาแลจ้าพี่น้อง นี่เป็นเห็ดกอนะคะ เห็ดกอบางพี่น้อง ให้เก็บเห็ดกองามๆ นำกันจ้ะพี่น้อง เห็ดกอนี่ ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ บานเบิดเอาเลยพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งเล็กเทื่อเนาะค่ะ บานแต่ว่าดอกแข็งๆ ดีอยู่ นี่พี่น้อง ขาบ่ใหญ่นึงค่ะ นี่พี่น้อง อีกแล้ว อันนี้ยังงามเลยพี่น้องเอ้ย คือสิเบิดแล้วเนาะค่ะ ไป พ้อเห็ดเผิ้งดอกหนึ่งพี่น้อง เฮายังมาเฮาก็มาพ้อเห็ดกออีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะ ดอกบานเปิ้งเคิงค่ะ ปาด มด มันบ่ตอดเลย ไปค่ะ มาพ้อเห็ดนาแลดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง บ่าวอีกกำลังหาอยู่พุ่นค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี่อีกหนึ่งดอก โอ้ เฒ่าพี่น้อง เอาซะ เบิ่งดอกนี้ดู โอเค ยังได้อยู่จ้า ดอกนี่ ไปจ้า เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้ง นี่อีกดอกนึงพี่น้อง เห็ดหน้าขาวจ้านี่ ไปจ้า เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ตูมงามค่ะ เห็ดกอค่ะ เห็นเห็ดกอ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง นี่อีกพี่น้อง นี่จีน้อยอยู่ค่ะ จีน้อยเฮาก็เอานะพี่น้องนะ ถ้าเฮาบ่เอา เขาเจ้าก็มาเอาก่อนเฮาคือเก่าค่ะ เฮาก็บ่ได้ แต่จีแบบนี้นะคะ แซ่บๆ นะ เห็ดกอค่ะ จีเห็ดกอ นี่จีเดียวพี่น้อง นี่จีหนึ่งเฮาได้ไงค่ะ เอานะคะ มาเบิ่งความสวยงามนำกันพี่น้อง นำโคกนำเขา แบบธรรมชาติอีหลีเด้อค่ะเนี่ย ความสวยงามจากธรรมชาติค่ะ ล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เฮาย่างกลับมาหารถ เฮาก็มาพ้อเห็ดนาแลเนาะพี่น้อง สองดอกงามๆ เลยค่ะ ย่างเข้ามาเฮาก็มาพ้อเห็ดนาแลดอกงามๆ พี่น้อง น่ะ ขาบักใหญ่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ฝั่งนี้ สิมีสองดอกแล้วพี่น้อง มีสองดอกเนี่ยค่ะ เห็ดนาแลอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ดอกเดียวบนต้นนะคะ สาวแพรวมาพ้อเห็ดเผิ้งถ่านพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะ น่ะ อีกค่ะพี่น้อง อีกก็มี นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งถ่านค่ะ เห็ดเผิ้งถ่านเนี่ย อีกดอกหนึ่งค่ะ ก็ไม่ โอ้ย สีกซ้ำ จ้ะ ไปรอหามาอีกพี่น้อง เชื่อพ่อค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ อู้ ตัวนี้มันเป็นราเอาบ่ได้พี่น้อง ตัวนี้นี่ค่ะ ตัวนี้เอาได้อยู่ค่ะ เห็ดนาขาวนำกันค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมา แล้วก็เห็นนี่ ดอกนึงนะพี่น้อง เอาได้อยู่ค่ะ มันแข็งดีอยู่ ดอกนึงค่ะ ดอกนี้ดอกงามๆ ตุ่มๆ เลยค่ะ เคลียร์หานำกันนะพี่น้องเนาะ นี่อีกดอกนึงค่ะ ตัวเห็ดเผิ้งอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดนาแลค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย เฒ่า ค่ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ลุยต่อนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกจูมมันได้พี่น้องนี่ งามๆ ค่ะ เห็ดนาแล นาแล ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวก็มาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ก็มีความหมานอยู่ค่ะ นี่ของบ่าวอีทเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะ คนก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หลายคือเก่าหั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็ของสาวแพรวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ได้เกือบเต็มตาอยู่ค่ะมื้อนี้ ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ ก็ถือว่าเฮาหมานคักอยู่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ